ทำไมพ่นสนิมที่ร้านเราถึงราคาแพงกว่าร้านอื่นๆในละแวกนี้ เพราะอะไร ไปดูกันครับ SIKA ผลิตภัณฑ์พ่นกันสนิมของเรานำเข้าจากสวิตเซอร์แลนด์ได้รับ ISO มากมายนะครับ ก่อนที่จะทำการพ่นน้ำยากันสนิม SIKA ของเรานะครับ เราจะทำการขัดสนิมให้ก่อนนะครับ รถคันนี้มาค่อนข้างสนิมเยอะมากนะฮะ ลูกค้ายังไม่รู้จักวิธีป้องกันตั้งแต่ถอยรถออกมาใหม่ ๆนะครับ เราก็ทำการขัดให้นะครับ ตัวไหนที่ขัดไม่ได้เราก็ใช้น้ำยากัดสนิมช่วยทั้งคันครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะพ่นน้ำยานะฮะ สภาพเตรียมพร้อมนะครับ ก่อนที่จะพ่นนะฮะ ผลิตภัณฑ์ SIKA ของเรานะครับ พ่นแล้วจะให้สีดำด้านสวยงามนะฮะสกปรกยากแต่ล้างออกง่ายนะฮะ ไม่ฟุ้งกระจายไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่เหม็นเข้าห้องโดยสารนะฮะ ติดทนนานถาวรแน่นอนครับ ตัวนี้ ไม่เพิ่มน้ำหนักรถนะฮะสวยงามมากครับ พร้อมกับการรับประกันดูแลขั้นต่ำนะฮะ3 ปีนะฮะทุกๆ 6 เดือนลูกค้าเข้ามาพ่น เก็บงานส่วนที่เสียหายจากการใช้งานหรือมีสนิมขึ้นใหม่นะฮะเราพ่นให้ฟรีนะครับ ตลอดระยะ การรับประกันนะครับ ร้านของเราอยู่ที่ถนนบางนาตราดฝั่งขาออกกม 28 นะครับติดเมกะโฮมหรือเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0812519798 ครับ ขอบพระคุณครับผม